รู้ไหมครับว่าในลำธารใสๆบางแห่งของบ้านเราเนี่ยมีสมบัติล้ำค่าทางธรรมชาติชนิดหนึ่งซ่อนตัวอยู่ เป็นพืชที่สวยงามมาก แต่ก็น่าใจหายมากเหมือนกัน เพราะมันกำลังต่อสู้เพื่อความอยู่รอดอย่างสุดกำลังเลยครับ พืชชนิดนี้ไม่ใช่แค่ดอกไม้ธรรมดานะครับ แต่มันคือสัญลักษณ์ของระบบนิเวศที่สมบูรณ์มากๆ ซึ่งกำลังจะหายไปจากเรา วันนี้เราจะมาเจาะลึกเรื่องราวของพลับพลึงธารกันครับ และนี่แหละครับโฉมหน้าของสมบัติล้ำค่าที่เรากำลังพูดถึงกันอยู่ สวยมากเลยใช่ไหมครับ ความงามระดับนี้แหละครับ ที่ทำให้มันได้ฉายาว่า ราชินีแห่งสายน้ำแต่เชื่อไหมครับว่าเบื้องหลังความสวยงามที่เราเห็นเนี่ยมันมีเรื่องราวการต่อสู้ที่ดุเดือดซ่อนอยู่ โอเค งั้นเรามาทำความรู้จักกับราชินีองค์นี้ให้ลึกซึ้งกว่าเดิมกันดีกว่าครับ ว่าทำไมทำไม พืชชนิดนี้ถึงได้พิเศษแล้วก็สำคัญกับระบบนิเวศของเราขนาดนี้ ชื่อทางวิทยาศาสตร์ของเขาก็คือครินัมไทยานัมนะครับ แต่ที่เราเรียกกันง่ายๆ ติดปากเลยก็คือพลับพลึงธาร หรือบางทีก็หอมน้ำ แต่ความพีคของมันอยู่ตรงนี้ครับ มันเป็นพืชเฉพาะถิ่น หมายความว่ายังไง ก็หมายความว่าทั้งโลกเนี่ยเราจะเจอมันได้แค่ในลำธารที่น้ำใสสะอาดมากๆ ในจังหวัดระนองกับพังงา และก็อาจจะมีข้ามไปฝั่งเมียนมาที่ติดกันนิดหน่อย คือที่อื่นในโลกเนี่ยหาไม่เจอนะครับ ที่สำคัญไปกว่านั้นอีกนะครับ พลับพลึงธารเนี่ยเปรียบไปก็เหมือนกับเอ่อตราประทับรับรองคุณภาพจากธรรมชาติเลยครับ ถ้าเราไปเจอที่ไหนนะ แสดงว่าน้ำตรงนั้นเนี่ยสะอาดบริสุทธิ์สุดๆ ระบบนิเวศก็ยังสมบูรณ์แบบจริง ๆ ซึ่งบอกตรงๆว่าเป็นภาพที่หาดูได้ยากมากแล้วในยุคนี้ แล้วการเดินทางของมันก็น่าทึ่งมากๆครับ ลองดูไทม์ไลน์นี้นะครับ กว่าที่เราจะได้เห็นดอกพลับพลึงธารสวยๆ แบบนี้สักครั้งหนึ่ง รู้ไหมครับว่ามันต้องใช้เวลานานแค่ไหน สาม ปีเต็มๆครับ โอ้โห สาม ปี คือเริ่มจากเป็นแค่ต้นกล้าเล็กๆ ในน้ำใสๆ ค่อยๆ โตอย่างช้าๆ ในช่วงฤดูฝน จนในที่สุดก็พร้อมที่จะเบ่งบานความงามออกมาให้เราเห็น แค่ปีละครั้งเดียวเท่านั้นเอง ช่วงปลายปลายๆปี เป็นการเดินทางที่ยาวนาน แล้วก็ต้องการสภาพแวดล้อมที่สมบูรณ์แบบจริง ๆ ครับ แต่ก็น่าเสียดายครับที่การเดินทางที่ทั้งยาวนานและสวยงามแบบนี้เนี่ยกำลังเจอกับบททดสอบที่โหดที่สุดเท่าที่เคยมีมา นั่นก็คือวิกฤตการณ์สูญพันธุ์ครับ ตัวเลขนี้อาจจะทำให้หลายคนช็อกนะครับ หนึ่งเปอร์เซ็นต์นี่คือจำนวนประชากรพลับพลึงธารที่เหลือรอดอยู่ในธรรมชาติณปัจจุบัน ใช่ครับฟังไม่ผิดเหลือแค่ หนึ่งเปอร์เซ็นต์เท่านั้นเอง จากที่เมื่อก่อนเคยมีอยู่เต็มลำธารไปหมด สถานการณ์มันรุนแรงถึงขนาดที่ว่าองค์กรระดับโลกอย่าง ไอ ยู ซี เอ็น หรือสหภาพระหว่างประเทศเพื่อการอนุรักษ์ธรรมชาติเนี่ย เขาต้องขึ้นบัญชีให้พลับพลึงธารเป็นพืชที่ใกล้สูญพันธุ์อย่างยิ่ง มาตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยห้าสิบสี่ แล้วนะครับ นี่คือสัญญาณเตือนภัยที่ดังและชัดเจนมากๆเลย แล้วอะไรล่ะครับที่ทำให้ราชินีแห่งสายน้ำต้องมาอยู่ในจุดนี้ ภัยคุกคามหลักๆเนี่ยบอกได้เลยว่ามาจากฝีมือมนุษย์ล้วนๆครับ ไม่ว่าจะเป็นการลักลอบขุดหัวไปขายในตลาดปลาสวยงามอันนี้เรื่องใหญ่เลย หรือจะเป็นการขุดลอกคลอง การสร้างสิ่งต่างๆ ที่ไปเปลี่ยนทางน้ำยังไม่พอนะครับ ยังมีเรื่องสารเคมีจากการเกษตรที่ไหลลงมาในน้ำ การตัดไม้ทำลายป่าที่ทำให้ดินถล่มลงมาทับถม ไปจนถึงการขุดทรายในลำน้ำ คือทุกอย่างที่ว่ามาเนี่ยมันกระทบกับบ้านของพลับพลึงธารโดยตรงเลยครับ แต่ครับ ในวิกฤตมันก็ยังพอมีความหวังอยู่บ้าง เรื่องราวการต่อสู้เพื่อปกป้องพลับพลึงธารเนี่ยมันเกิดขึ้นจากพลังของคนสองกลุ่มหลักๆ เลยครับ นั่นก็คือคนในชุมชนท้องถิ่นเอง และก็นักวิทยาศาสตร์ที่เข้ามาช่วยกันครับ ดูตารางนี้สิครับ นี่คือสิ่งที่ยืนยันพลังของชุมชนได้ชัดเจนมากๆ จะเห็นเลยว่าไม่ว่าจะเป็นการศึกษาข้อมูล การวางแผนหรือการลงมือทำเนี่ย ชุมชนทั้งสองแห่งเขามีส่วนร่วมในระดับปานกลางถึงสูงเลยนะ แต่ที่น่าประทับใจสุดๆเลยคือช่องสุดท้ายครับ การส่งเสริมและพัฒนา โอ้โห ทั้งสองที่นี่คือมีส่วนร่วมในระดับสูงถึงสูงที่สุดเลย นี่มันคือข้อพิสูจน์เลยครับว่า คนในพื้นที่เขาตื่นตัวและตั้งใจกันมากจริง อืม แต่ก็น่าคิดนะครับ ในเมื่อคนในชุมชนเขาพร้อมใจกันช่วยขนาดนี้แล้วเนี่ย แล้วมันยังมีอุปสรรคอะไรอีกเหรอ อะไรคือปัญหาใหญ่ที่สุดที่ยังขวางทางภารกิจนี้อยู่ แล้วข้อมูลนี้ก็ให้คำตอบที่ชัดเจนมากเลยครับ ปรากฏว่าอุปสรรคใหญ่ที่สุดเนี่ยมันไม่ใช่เรื่องของใจที่ไม่สู้ แต่เป็นปัญหาในทางปฏิบัติจริง ๆ ครับ ดูสิครับ เกือบ แปดสิบห้าเปอร์เซ็นต์เลยนะ บอกว่าไม่มีเวลาที่จะเข้าร่วมกิจกรรมได้เต็มที่ ตามมาด้วยอีกกว่า เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ที่ยอมรับว่ายังขาดความรู้ความเข้าใจที่ถูกต้อง และก็เกือบครึ่งหนึ่งเลยครับ ที่บอกว่าขาดงบประมาณมาสนับสนุน นี่แหละครับกำแพงใหญ่ สาม ด่านที่ต้องรีบหาทางแก้ไขเลย ถ้าเราอยากจะรักษาพลับพลึงธารเอาไว้ให้ได้ และนี่ก็เป็นอีกหนึ่งประเด็นสำคัญมาก ๆ จากฝั่งวิทยาศาสตร์ครับ คือเขามีการวิจัยแล้วพบว่าการที่เราจะเอาพลับพลึงธารไปเลี้ยงในบ่อ ในโรงเรือน หรือในสภาพแวดล้อมจำลองอื่น ๆ เนี่ย มันไม่ work ครับ มันไม่สามารถเติบโตได้ครบวงจรชีวิตเหมือนกับที่มันอยู่ในธรรมชาติ ข้อมูลนี้มันยิ่งตอกย้ำเข้าไปอีกเลยครับว่าหนทางเดียวจริง ๆ ที่จะรักษาราชินีแห่งสายน้ำองค์นี้ไว้ได้ ก็คือต้องปกป้องบ้านของมัน ปกป้องลำธารตามธรรมชาติของมันให้ดีที่สุดเท่านั้นครับ พอมาถึงตรงนี้บางคนอาจจะเริ่มสงสัยว่า เอ๊ะทำไมเราต้องทุ่มเทกันขนาดนี้เพื่อรักษาพืชแค่ชนิดเดียวด้วย คำตอบก็คือ เพราะมันไม่ใช่แค่เรื่องของพืชต้นเดียวครับ แต่มันคือเรื่องของทั้งระบบนิเวศ คือเรื่องของพวกเราทุกคน การมีอยู่ของพลับพลึงธารเนี่ยให้ประโยชน์กับลำธารแบบมหาศาลเลยนะครับ ลองนึกภาพตามนะครับ ใบยาวๆของมันเนี่ยกลายเป็นบ้านให้ปลามาหลบภัย มาวางไข่ มันยังช่วยชะลอความแรงของน้ำหลาก ไม่ให้ตลิ่งพัง แล้วก็ยังทำหน้าที่เหมือนเครื่องกรองน้ำธรรมชาติ ช่วยดักตะกอนทำให้น้ำใสสะอาดอยู่ตลอดเวลา ดังนั้นการที่มันหายไปเนี่ย มันก็ไม่ได้หมายความแค่ดอกไม้สวยๆหายไปนะครับ แต่มันหมายถึงระบบนิเวศทั้งสายน้ำอาจจะล่มสลายตามด้วยเลย แต่ความหวังก็ยังไม่หมดไปซะทีเดียวครับ ยังมีกิจกรรมดีๆ อย่างเทศกาลชมดอกพลับพลึงธารบานที่จัดขึ้นทุกปี ซึ่งเจ๋งมากเลยนะ เพราะมันเป็นการเอาเรื่องการอนุรักษ์มาบวกกับการท่องเที่ยวเชิงนิเวศทำให้คนทั่วไปได้ตระหนักถึงคุณค่าของมัน และในขณะเดียวกันก็สร้างรายได้ที่ยั่งยืนให้กับคนในชุมชนด้วย เป็นการแก้ปัญหาที่ฉลาดมากๆครับ ภาพของดอกพลับพลึงธารที่บานสะพรั่งอยู่กลางสายน้ำใสๆแบบนี้ มันเป็นเหมือนเครื่องย้ำเตือนเราเลยนะครับ ถึงความงดงามที่แสนจะเปราะบาง และก็ความสมดุลของธรรมชาติที่เราทุกคนต้องช่วยกันดูแลรักษาไว้ และคำถามสุดท้ายที่สำคัญที่สุดก็คือ ในสถานการณ์ที่เหลืออยู่แค่ หนึ่งเปอร์เซ็นต์แบบนี้ ราชินีแห่งสายน้ำองค์นี้ จะยังคงได้ครองบัลลังก์ของเธอต่อไปอีกนานแค่ไหน อนาคตของพลับพลึงธารไม่ได้ขึ้นอยู่กับใครที่ไหนเลยครับ มันอยู่ในมือของพวกเราทุกคนนี่แหละครับ